วัสดีค่ะครูแพรวนะคะ เมื่อวันก่อนมีเพื่อนเราถามว่าถ้าเกิดต้องการที่จะคีย์วันที่โดยเลือกจากปฏิทินนะคะ มีวิธีการทำยังไง แพรวนึกขึ้นได้เลยว่าจะต้องเข้ามาแบบสร้างฟอร์มใส่ปฏิทิน แล้วก็เขียนโปรแกรมนะคะ ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าตัว Toolbox ของแพรวนะคะ มันไม่มีปฏิทินให้เลือกนะ ไปค้นดูเขาบอกว่าเป็นที่เวอร์ชั่นของ Excel ที่แพรวใช้นะคะ มันไม่มี ก็ไปหาวิธีอื่นนะคะ ก็บังเอิญมาเจอตัว Add-in ที่ชื่อว่า Excel Date Picker นะคะ ชื่อเว็บเขา samradapps dot com นะคะ เดี๋ยวแพรวจะทิ้งโพสต์เอาไว้ให้เพื่อนๆจะได้เข้ามาโหลดกันนะคะ Add-in ก็คือตัวโปรแกรมเสริมของ Excel นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักที่เราสามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้กับ Excel นะคะ มันจะสามารถทำงานได้นอกเหนือจากที่โปรแกรมมาตรฐานของ Excel ทำได้นะคะ แล้วก็ Add-in ตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเราสามารถ Input ตัววันที่พวกเนี้ยจากปฏิทินที่เขาทำมาให้นะคะ ตัวนี้แบบน่าใช้มากเพราะว่าเขาทำ ยู ไอ เนี่ยสวยงามนะคะ เป็นแบบสีสันแบบค่อนข้างทันสมัยนะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะแพรจะสอนติดตั้งแล้วก็สอนใช้งานนะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็น download now ให้เพื่อนๆเข้ามาคลิกที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า สามารถใช้ได้นะ แต่ของแพรเป็น Excel สามร้อยหกสิบห้า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่นอกเหนือจากเวอร์ชันที่เขาระบุเนี่ยก็อาจจะทดสอบลองโหลดไปใช้ได้นะคะ อ่า ทีนี้ก็กดโหลดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะ มาดูวิธีการติดตั้งนะคะ มาที่ Excel Add-in ตรงนี้นะคะ อยู่ใต้แถบ Developer ถ้าเกิดใครยังไม่มีแถบ Developer ให้เปิดการใช้งานเมนูก่อนโดยไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Option แล้วก็มาที่ Customize Ribbon นะคะ แล้วตรงเนี้ยที่เป็นเมนูของเราเนี่ย ใครไม่มีจะไม่มีติ๊กตรงนี้นะคะ ให้ติ๊กซะ แล้วก็กดโอเคนะคะ มันก็จะมีตัวแถบ Developer โผล่ขึ้นมา ให้มาเลือกที่ Excel Add-in ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น Add-in ทั้งหมดที่เราสามารถเรียกใช้งานได้นะ ปัจจุบันนะคะ จะมีบางตัวที่แพรมีการติ๊กเพื่อเรียกใช้งานแล้ว แต่ของเพื่อนๆบางคนเนี่ย อาจจะไม่มีการติ๊กเลย อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เราจะติดตั้งแล้วนะ ให้มาที่ Browse นะคะ แล้วก็ให้ไปจุดที่ดาวน์โหลด Add-in ไปแล้วนะคะ แต่ว่านี้ของแพรก็อยู่ในดาวน์โหลดเหมือนกัน แต่ว่าแพรเอามาเซฟไว้ที่หน้า Desktop อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เลือกง่ายๆ อ่า อันนี้ ตรงนี้นะคะ ไฟล์จะเป็นไฟล์ Add-in แบบนี้นะคะ จะคล้ายๆ Excel แต่ไม่ใช่จะมีจุดๆตรงนี้ อ่า แล้วก็เลือกนะคะ แล้วกดโอเค อ่า เขาจะถามว่าจะ Copy ตัว Sam Rad Apps Date Picker ไปไว้ในโฟลเดอร์ Add-in ของเพาพงาหรือเปล่า ตัวนี้ก็แพลก็กดโอเคนะคะ จริงๆสามารถทำได้สองอย่างนะคะ การที่ให้มันมาอยู่ตรงเนี้ยคือเราไปที่โฟลเดอร์ที่บรรจุ Add-in ใครยังไม่รู้เนี่ยว่าโฟลเดอร์นั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยให้กดที่ Browse นะคะ แล้วก็คลิกดูที่ตรงนี้มันจะเป็นที่อยู่ของแหล่งของ Add-in นะคะ เมื่อกี้ตอนที่แพล browse เนี่ยเขาก็ถามแล้วว่าต้องการให้ก๊อปมาไว้ที่นี่หรือเปล่า แพลก็กดโอเคมันก็เลยมา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาตัวเนี้ยไปวางไว้ในโฟลเดอร์นี้โดยตรงก็มีค่าเท่ากันนะคะอ่าทีนี้เราก็จะสามารถเลือกตัวนี้ได้ละเพื่อนๆติ๊กตัวนี้ได้เลยที่เป็น Date Picker นะคะ กดโอเค เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันนะคะ ตัวนี้มันจะอยู่ที่แถบเมนู Home นะคะ เห็นไหม จะมีเหมือนโปรแกรมเสริมขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองใส่วันที่ปัจจุบันลงไปก่อนนะคะ ใส่ได้สองรูปแบบนะคะ ลองนะ ปัจจุบันให้มันสแตมป์ให้เลยก็กดตรงนี้ เห็นไหม อันนี้จะได้แค่วันที่นะคะ ถ้าเกิดอยากได้เวลาด้วย ก็เลือกแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่ามันยาวนะคะ เราก็ ดึงมันออกมา แล้วก็ลูกเล่นของเขานะคะ ไม่ใช่ใส่ได้แค่วันที่ปัจจุบันอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ยแพลเอาตรงเนี้ยตรง show in grid เนี่ย ติ๊กให้มันมีเครื่องหมายถูกข้างหน้านะ เพื่อนๆจะเห็นความมหัศจรรย์ของแอปนี้อ่าพอตรงเนี้ยมัน show in grid นะคะ ก็คือเหมือนโชว์ปฏิทินเนี่ยแหละ เราไม่ต้องมากดตรงเนี้ยเพื่อสแตมป์วันที่ละ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย เราเลือกวันที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเช่น เราต้องการใส่วันที่สองมีนา เราก็มาคลิกเลือกตรงนี้ เห็นไหม ง่ายมาก จะวันที่อะไรก็สามารถใส่ได้นะคะ เลื่อนไปเป็นวันอื่นก็ได้นะ ของปีที่แล้ว เราก็สามารถใส่ได้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้มันแบบมาโชว์ตรงเนี้ย เพราะบางทีเนี่ยที่ตอนแรกแพรปิดไปเนี่ยไม่ให้มันโชว์ in grid เนี่ย เพราะว่ามันจะมาอยู่ทุกบรรทัดเลยเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะอยู่ค้างเอาไว้ เพื่อรอให้เรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่นะคะ เดี๋ยวสอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้มันติดเวลาไปด้วยเนี่ย เราสามารถปรับ format ได้นะคะ format ของ date เนี่ยเอาแบบไม่ติดเวลาก็ได้ ไม่ใช่ว่าเขาให้แบบรูปแบบนี้มาแล้วเราจะใช้ไปตลอดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเวลาเราก็ปรับให้มันเป็น format ที่เราต้องการนะ ทีนี้ลูกเล่นของเขานะคะ เราก็ดูกันไปแล้วเนาะตัวนี้ ถ้าอยากให้มันมาอยู่ตามที่เราจิ้มเนี่ยให้กด show in grid ไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แพลข้ามไป show on right click อ่ะลองคลิกนะคะ แล้วคลิกขวาเนี่ยเห็นไหม Date Picker สามารถทำให้เราเนี่ยใส่ตัวนี้ได้ง่ายๆ ถ้าให้เป็นรูปแบบที่แพลจะใช้นะ แพลจะเอาตัวนี้ออก แล้วก็เวลาที่แพลจะเลือกใส่วันที่เนี่ยค่อยคลิกขวา แล้วก็กดอันนี้แทน มันจะไม่มาแบบเลอะเทอะ <laughs> ตรงนี้นะ อันนี้เป็นส่วนตัวนิดนึง อืม แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ แล้วทีนี้เราเรียนรู้ที่เป็นการติดตั้งไปแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถปิดได้นะคะ โดยไปที่ Developer ตรงนี้ แล้วคลิกไปที่ Excel Add-in นะคะ มันจะมีตรงนี้คือไม่อยากใช้งานแล้ว เราไม่อยากให้มันขึ้นด้วยเนี่ย ให้ติ๊กตรงนี้ออกนะคะ แล้วกดโอเค อ่า แล้วไปดูที่ตรงนี้นะคะ มันจะไม่อยู่ของใครเนี่ย ถ้ายังอยู่ให้ปิดแล้วเปิดใหม่นะคะ มันจะหายไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ ถ้าไม่อยากให้มันอยู่ในนี้เลยนะคะ เพื่อนๆต้องไปลบไฟล์ที่มันติดตั้งเอาไว้ ถ้าอยากเอาออกแบบถอนรากถอนโคนนะ ให้มาที่ Browse นะคะ แล้วก็เลือกลบตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปนะ แล้วกดโอเค อ่า มันก็จะเตือนเรานิดนึงว่าตัวเนี้ยไม่มีให้เลือกแล้ว เรากดโอเคอีกทีนึง แล้วก็มาเช็คดูว่าหายไปจริงหรือเปล่า มันจะยังไม่หายนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดขึ้นมาดูอย่างเงี้ย จะต้องปิดก่อนนะ อ่า แล้วลองเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นไฟล์เดิมก็ได้หรือเป็นไฟล์ใหม่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะลองเปิดไฟล์เดิม อ่ะ แล้วก็ไปที่นี้ เห็นไหม ตัวที่เราเคยติดตั้งไว้ก็จะหายไป แพรก็สอนทั้งติดตั้งก็ใช้งานเอาออกนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักการใช้งาน Add-in ไว้นะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ